ผม kong on the game นะครับ ผมก็ มาสอนสูตรโกงของ agar.io แบบเนียนๆนะครับ โอเค ตอนแรกเราก็ต้องเก็บจุดประมาณ100ถึงจะบวกได้เป็น 200-300 นะครับ เออ กิน กิน แล้วก็รีบหนีนะครับ พอได้100นึงเราก็ หามุม ข้างล่างนะ มุมข้างล่าง โอเค โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันจะแยกกินเรา มุมข้างล่างหรือมุมข้างบนก็ได้นะครับ รีบไปนะครับ อย่าให้โดนกินนะครับ ถ้ามีตัวใหญ่ก็ทำไม่ได้นะครับ โอเค ผมจะรอดหรือเปล่า ไม่รอดนะครับ เอาใหม่ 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 โอเค เก็บประมาณสัก100จุด เอาใหม่ นะครับ อันนี้มันจะยากไอ้ตรงที่ไปตรงมุมนะครับ แล้วก็ยากตอนที่เก็บจุด100จุดนะครับ โอเค เราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ เอาสัก200ก็ได้ครับ200กำลังพอดีนะ เอาแบบหลอกจนจมมุมนะครับ โอเค เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอเค ประมาณ 90 99 กิน กินนะครับ โอเค 140 แล้ว แล้วก็พอก็ได้นะ หรือไม่พอก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ไปตรงมุม มุมล่างดีกว่า มุมล่างเนาะ มุมล่าง แล้วก็ ไปให้ถึงก่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้อง อะไรมากครับ แค่เสียงทีวี ถ้าเห็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวจะโดน สักก่อน โอเค โอเค พอเราถึงมุมล่างแล้ว เราก็ ค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็แจกตรงมุมนะครับ แจกตรงมุม พอมีตัวเล็กมาแล้วก็ จุ๊บ ลอง รอนะครับ รอ โอ้อันนี้ตัวใหญ่เกินครับ โอ้โห ก็พอเข้าใจกันใช่ไหมครับ เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องได้ผลสินะ กิน ครับ แล้วก็กินไปเรื่อยๆ มันจะยากไอ้ตรงที่เราโดนกินเนี่ยนะครับ ยากมาก เพราะว่า แค่ที่เราทำมันก็ยากแล้วนะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน และสดใส โอเค 109 พอไหม ไม่พอมั้ง ก็เก็บไปฮะ ไปมุมบนบ้าง เผื่อมุมบนตัวใหญ่มันน้อยนะครับ อย่าให้ตัวใหญ่ตามมานะ โอเค ใกล้ถึงยังนี่ ถ้าทางจะไกลนะครับ มุมบน ถึงแล้ว โอเค แล้วเราก็แจก แจก แจกเข้าไปนะครับ เหลือประมาณสัก40-50 แล้วก็รอ มีตัวมาก็พุ่งเข้าใส่นะครับ รอครับ อย่างนี้ครับ ชวบ อันนี้ต้องเดินเข้ามาในรัศมีของเราเท่านั้นนะครับ ถึงจะกินได้นะครับ แปลว่าไหวตัวทันนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไร โอกาสใหม่เนาะ ความจริงใช้สัก200นะครับ ถึงจะไม่มีคนรู้นะครับ อันนี้ผมน่าจะโดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ เอาว่ะ รอดว่ะ น่าจะโดนแล้วแหละ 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 อุ้ยอุ้ยรอดว่ะ <laughs> เอานะครับ แล้วก็สัก200แล้วกัน ถ้างั้นเล่นง่ายๆ สบายสบาย แต่ถ้ามีตัวใหญ่ก็เอาไม่อยู่นะครับ เก็บสัก200ผมว่ามันสนุกดีนะ กิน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  ใช่ไหม ผมก็ว่าสนุกดีนะ เอาใหม่ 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 แต่ถ้าเราโดนแยกใส่นะครับ แล้วตัวแยกตัวใหญ่กว่าเราก็มองเท่งนะครับ ไม่มีวิธีแก้นะครับ แจก แจก กินหน่อย กินหน่อย เออ ไม่เอาหรอก ไม่ทีมกับมึง <laughs> โอเค โอเคนะครับ ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงความจริงละ จะถึงหรือยังถึงละ ยิงมุม ปัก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  สัก66 65ให้มันลดไปเอง แล้วก็ เข้าจวบเข้าไปเห็นไหมครับ เห็นไหม เป็นไงล่ะคลาชเป็นไงล่ะคลาช น่ามึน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  เอาใหม่เอาใหม่ทีนี้ตัวใหญ่กว่าเดิม ยิงจบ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  ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาสัก30เก็บได้ไหมวะ เก็บได้นะครับ รออย่างเดียวนะครับ กินนะครับกินอีกนะครับ <laughs> มันนะครับทีนี้ มันของพวกคุณนะครับ แล้วก็วางใหม่วางใหม่รอรอรอ เราตัวเล็กนะกินได้กินได้มากินดิ มามามาโชบโชบโชบเข้าให้โชบเข้าให้ครับ โชบเข้าให้ครับ เป็นไงครับ สูตรผม <laughs> สนุกครับสนุกจริงๆ อ้าวเหลือ21อันนี้ผมโดนแล้วแหละ <laughs> ครับผมก็ ลากันแค่นี้นะครับผมก้องon the game นะครับ บ๊ายบาย